เปิดห้างวันแรกคนแห่ช้อปนั่งกินในร้าน คลายล็อกวันแรกที่ศบค.ประกาศปรับมาตรการผ่อนคลายให้เปิดกิจการกิจกรรมบางประเภท อย่างห้างสรรพสินค้าและคอมมูนิตี้มอลล์เปิดให้บริการได้จนถึงเวลา 20 นาฬิกาตั้งแต่วันที่ 1-30 กันยายน ยกเว้นกิจกรรมบางประเภท เช่น สถาบันกวดวิชา โรงภาพยนตร์ สวนสนุก สวนน้ำ ฟิตเนส ยังไม่เปิด ทีมข่าวลงพื้นที่สำรวจบรรยากาศที่ห้างสรรพสินค้าย่านพระราม 9 ซึ่งเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกา พบว่ามีลูกค้าและประชาชนมารอใช้บริการก่อนเวลาเปิด โดยทางห้างมีการตรวจคัดกรองโควิด -19 ด้วยการติดตั้งเครื่องตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายไว้บริเวณทางเข้าออก เมื่อเข้ามาภายในห้าง พบว่าร้านค้าต่างๆ ทั้งร้านขายเสื้อผ้า ร้านขายรองเท้า และเครื่องประดับ โทรศัพท์มือถือ ทางพนักงานได้มาจัดเตรียมสิ่งของภายในร้านแล้ว เช่นเดียวกับร้านอาหารภายในห้างหลายร้าน มีลูกค้ามานั่งรับประทานอาหาร จากการพูดคุยกับพนักงานส่วนใหญ่ ระบุว่าทางร้านได้เตรียมพร้อมและปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 เช่น ให้ลูกค้านั่งทานในร้านได้ไม่เกิน 50% มีการเว้นระยะห่าง และพนักงานส่วนใหญ่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว และจากการสำรวจบริเวณศูนย์อาหารของทางห้างพบว่า วันนี้มีลูกค้ามานั่งทานอาหารกันคึกคัก โดยจัดที่นั่งเว้นระยะห่าง ขณะที่ร้านต่างๆที่ให้บริการ พนักงานจะสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา และจัดเจลล้างมือแอลกอฮอล์ไว้ให้บริเวณหน้าร้าน อย่างไรก็ตาม ยังคงต้องจับตามาตรการคลายล็อกที่ออกมาดังกล่าว ว่าจะส่งผลทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น จนนำไปสู่การนำมาตรการที่เข้มงวดกลับมาใช้เหมือนเดิมหรือไม่